สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคมปี 2566 ค่ะมามี Oscar ก็มาอัปเดตราคาข้าวเหมือนเช่นเคยนะทั้งข้าวใหม่ข้าวเก่าเนาะข้าวเจ้าสดตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะมามีต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะน่ารักกันมากหลายๆคอมเมนต์ขออนุญาตหยิบยกมาบางส่วนนะจากเดชอุดมนะบอกว่าวันที่ 15 ก็คือวันนี้ค่ะจะเปิดราคามะลิสดอย่างเป็นทางการแล้วนะรอลุ้นว่าราคาจะได้เหมือนกันกับที่สกลนครไหมเนาะและก็จากคุณรอดนะคะสุโขทัยบอกว่ายังได้ 11,000 บาทนะคะต่อตันเนาะสำหรับข้าวเจ้าสดค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะวันนี้อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์มานะคะและมามีต้องขออภัยทุกคนวันที่ 12 นะคะมามีได้นำข้าวเก่าปีที่แล้วน่ะสำหรับข้าวเหนียวไปขาย นะเพราะว่ามามีได้กินข้าวใหม่แล้วเมื่อวานที่พักกันเก็บข้าวกันน่ะตากข้าวกันน่ะก็เลยนำข้าวเก่าไปขายเนี่ยตามบิลเลยทุกคน8กระสอบนะคะมามีได้เงินอยู่ที่เท่านี้ค่ะทุกคนนำไปขายราคาก็จัดว่ายังสวยนะสำหรับข้าวเก่าเป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาวเนาะทุกคนราคาอยู่ที่ 12,500 บาทต่อตันนะคะทุกคนคะคิดเฉลี่ยก็กิโลละ12 บาท 50 สตางค์ค่ะมามีก็ไปขายช่วงบ่ายๆนะคะแต่ว่าลืมมาอัปเดตเนาะทำนู่นนั่นนี่ไปทุกคนค่ะนะคะราคาก็สวยเนาะมามีไปขายอยู่ที่วีรชัยพืชไพศาลนะคะตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะนะ ได้เงินอยู่ที่ 30,000 ไม่ใช่สิ 3,100 บาทถ้วนนะคะ ก็นะคะได้ราคาตามนี้เลย และก็เดี๋ยววันนี้มาดูราคาข้าวเจ้าสดกันนะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะทุกคนค่ะราคายังอยู่เท่าเดิมจากเมื่อวานก็คือตันละ 14,116 บาทนะคะคิดเฉลี่ยก็กิโลละ14 บาท 16 สตางค์เนาะสำหรับข้าวเจ้าสดทีนี้เรามาลุ้นกันว่า ช่วงบ่ายหรือช่วง สายมากไปกว่านี้จะมีการปรับอีกไหมเนาะสำหรับใครมีข้าวกข15ก็นะขอให้ได้ราคาดีๆไม่ต่ำกว่า14นะคะเนาะ ส่วนราคาอื่นๆที่เป็นกลุ่มข้าวเก่าก็ราคาคงที่นะคะทุกคนเนาะยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะข้าวหอมมะลิก็14 15 16นะคะต่อกิโลประมาณนี้แล้วก็ข้าวเหนียวเมล็ดยาวที่มันมีได้ขายไปก็ยังคงยืนพื้นยังคงทรงๆนะคะก็ราคา12 บาท 50 สตางค์ราวๆนี้เนาะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะมามีต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ สำหรับนะคะรับซื้อที่ไหนเนาะที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครก็รับซื้อนะคะ ร้านรับซื้อในหมู่บ้านทุกที่ก็เปิดรับซื้อเลยสำหรับข้าวเจ้าสดตอนนี้นะคะ แล้วพบกันนะทุกคนค่ะ